ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มาขอเป็นสื่อกลางนะคะ ระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็คุณนะคะที่เป็น Empath ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษโดยเฉพาะนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลย้ำนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ โอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารผ่านพวกคุณนะคะที่เป็น Empath นะคะ ผ่านไพ่ Two of Pentacles Reverse นะคะ Eight of Cups Reverse นะคะ แล้วก็ Four of Wands Reverse นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่า เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่เหนื่อยไหม วางบ้าง พักบ้าง ปล่อยบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอนั้นมันหนักหนาเกินกว่าที่คุณจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบ มันหนักหนาเกินกว่าที่คุณจะต้องชดใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว พักบ้าง วางบ้าง มีความสุขกับตัวเองบ้าง ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าบ้าง เพราะตอนนี้ช่วงเวลานี้โลกอันตรายเกินกว่าที่จะมีใครบางคน จะต้องมารับผิดชอบได้ทั้งหมด ตอนนี้ช่วงเวลานี้พลังงานของโลกค่อนข้างที่จะอันตราย ฉะนั้นแล้ว เราชาว Empath ไม่สามารถที่จะแบกรับพลังงานนี้ไว้คนเดียวได้ ปล่อยให้ผู้คนจัดการพลังงานของตัวเขาเอง ปล่อยพลังงานความโกรธ ความเกลียด ความแค้น การทำลายร่างกาย การทำลายจิตวิญญาณเหล่านั้น กลับคืนสู่ผู้ที่กระทำมาทั้งหมดเอง ให้พวกเขาได้เรียนรู้และรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองเอง ตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรที่จะปล่อยวางและพักผ่อนให้มาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีความมั่นคง ไม่มีความสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อ ฉะนั้นแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าเรากำลังหมายถึงอะไร ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ขอให้คุณใช้หัวใจของคุณ เยียวยาหัวใจของคุณ โอบกอดหัวใจของคุณด้วยความรัก ใจดีกับตัวเองบ้าง ปล่อยให้คนอื่นรับผิดชอบชีวิตตัวเองบ้าง บางครั้งบางทีมันอาจจะรู้สึกหนัก มันอาจจะรู้สึกเหนื่อย แต่คุณก็พยายามทำหน้าที่ของคุณอย่างเต็มที่แล้ว หน้าที่ของคุณภารกิจของคุณบางคนเสร็จสิ้นแล้ว ฉะนั้นแล้วจงใช้เวลาบนโลกที่เหลืออยู่ ให้มีความสุขที่สุดก่อนที่จะถึงเวลาที่จะกลับไป พวกเรามีคุณค่า พวกเรามีความรู้สึก พวกเรามีจิตวิญญาณ ที่พร้อมที่จะให้และพร้อมที่จะรักในแบบที่พวกเราสามารถที่จะรักได้ แต่โลกนั้นมีพลังงานของโลก มี มนุษย์มีพลังงานของมนุษย์ ที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความรักที่เป็นรักแท้อย่างไร้เงื่อนไขได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เหมือนกับที่ทุกคนที่เข้ามาฟัง หรือว่าเหมือนกับที่ทุกคน ที่เป็น Empath สามารถรับรู้และสัมผัสได้ ฉะนั้นแล้วโอบกอดตัวเองให้เยอะ ไม่มีใครสามารถสัมผัสตัวเราได้เท่ากับตัวเราเอง และไม่มีใครสัมผัสตัวเราได้ลึกเท่ากับคู่ แท้ทางจิตวิญญาณของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ผิด มันไม่แปลกถ้าคุณ จะเจอกับ ความรักที่ไม่เท่าเทียมกัน หรือความรักที่ทำร้ายจิตใจ หรือความรักที่ด้อยค่ากันและกัน เพราะตัวคุณนะคะ มีค่าและคู่ควรกับจิตวิญญาณที่มีแรงสั่นสะเทือนเท่ากันเท่านั้นนะคะ คือมีความรักในระดับเดียวกัน คือมีความรักในระดับลึกซึ้งถึงจิตวิญญาณ คือมีความรัก ในระดับที่สามารถที่จะรักกันและกันได้โดยที่ไร้เงื่อนไขหรือสามารถที่จะมองเห็น เออ กันและกันเติบโตในหนทางในเส้นทางของตัวเอง โดยที่ไม่มีความรู้สึกโกรธ ไม่มีความรู้สึกเกลียด ไม่มีความรู้สึกแค้น ไม่มีความรู้สึกน้อยใจ หรือ ไม่มีความรู้สึกร้ายๆกับ ตัวเขา คนที่เรารักหรือคน ที่เรารักเลือกเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอค่ะ ปล่อยค่ะ ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณได้รับรู้ความรักจากหัวใจของตัวเอง ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณได้พักผ่อน และได้รับรู้ความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และต้นขั้วของจิตวิญญาณของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณเสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าท่านไม่สามารถที่จะลงมาช่วยเหลือคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวคุณได้ ถ้าร่างกายของคุณไม่สามารถที่จะรับท่านได้นะคะ แต่ท่านอยากให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนหรือไม่ว่าคุณ จะพบเจอกับอะไร ท่านคอย support และช่วยเหลือคุณอยู่ เพียงแค่คุณเคลียร์ร่างกายของตัวเองให้สะอาดด้วยการอาบน้ำ เคลียร์พลังงาน หรือว่าพบเจอกับธรรมชาติและอยู่กับธรรมชาติ การที่คุณได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติ หรือผู้ที่ มีพลังงาน ในระดับสูงเท่ากับคุณน่ะมันจะทำให้ พลังงานของคุณหรือเรื่องที่คุณพบเจอมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกาะติดตัวคุณนะคะมันหลุดมันหายไปมันจะเบามันจะสบายนะคะถ้าคุณเจอ เอ่อตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจอพลังงานที่เป็นธรรมชาติหรือว่าเจอพลังงานสัตว์น่ารักน่ารักเด็กน่ารักน่ารักหรือว่าเจอกับคนที่น่ารักน่ารักถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่รู้จักเขาเลยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็เป็นไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ Empath นะคะไม่ได้ส่งต่อทางสายเลือดเพราะฉะนั้นแล้ว ก็มันเป็นไปได้น้อยมากที่คุณจะเจอกับคนในครอบครัวของคุณแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะคะมันอยู่ที่ว่าคุณเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอโอบกอดคุณนะคะแล้วก็ส่งต่อความรักนะคะให้กับคุณนะคะเป็นความรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นความรักของสิ่งที่คอยอยู่เบื้องหลังคุณมาโดยตลอดช่วยเหลือคุณมาโดยตลอดพยายามที่จะทำให้คุณเป็นคนที่สมควรที่จะเป็นและทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดถึงแม้ว่ามันจะผ่านเรื่องราวหลายๆมามากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวแต่ความจริงแล้วคุณไม่เคยอยู่คนเดียวนะคะ Empath คุณไม่เคยโดดเดี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต้นขั้วต้นกำเนิดของจิตวิญญาณของคุณนะเขาอยู่กับคุณเสมอและรอให้คุณกลับไปหาเขาเสมอเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ขอให้คุณน่ะเชื่อมถึงเขาไม่ว่าคุณจะพบเจออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเชื่อมกับเขาได้นะคะคุณก็จะสามารถกลับคืนสู่ที่ที่คุณจากมาได้ อย่างปลอดภัยโดยที่คุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปชดใช้อะไรเลยเพราะ Empath เป็นจิตวิญญาณละเอียดเป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นร่างกายละเอียดร่างกายบริสุทธิ์ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในโลกใบนี้นะคะคือคุณจะไม่จำเป็นที่คุณจะต้องชดใช้ในโลกของจิตวิญญาณที่คุณกลับไปอ่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปชดใช้ใดๆทั้งสิ้นเพราะคุณเกิดมาเพื่อที่จะ heal โลกนี้คุณเกิดมาเพื่อที่จะ heal ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้และมีหน้าที่พิเศษที่ถูกส่งตรงมาโดยต้นขั้วของจิตวิญญาณของคุณเพราะฉะนั้นแล้วการทำหน้าที่นั้นไม่เท่ากับการชดใช้กรรมนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ขอส่งความรักต่อให้กับทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็เข้าใจเนาะว่ามันเหนื่อยมากๆที่การที่แบบ เป็นชนกลุ่มน้อยแล้วอยู่บนโลกที่มันค่อนข้างที่จะ เอ่อมีพลังงานที่ต่ำกว่าที่เราสามารถที่จะอยู่ได้ได้ในบางครั้งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอกอดเป็นกำลังใจและก็ขอให้ทุกคนนะคะอยู่ในพลังงานที่สูงนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆที่ลงมาทำภารกิจของคุณนะคะอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วนะคะคุณทำเต็มที่และดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดบ้างหรือถึงแม้ว่ามันอาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นที่จะต้องพบเจอ และจำเป็นที่จะต้องจัดการด้วยตัวของพวกเขาเองนะคะ และมันถึงวาระของเขาที่เขาจะต้องกลับไปในที่ที่เขาจากมา เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญและมันไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณนะคะ อย่าโทษตัวเองกับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด เพราะว่าความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดจากสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นเพื่อที่จะ complete กฎแห่งกรรมของตัวเขา ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ โอเคสำหรับวันนี้ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากพูดคุยกันนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ atlast สามสามสามนะคะ ไม่มีแอดนะคะ แล้วก็แอดมาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับ Empath นะคะ แล้วก็ไม่มีการเปิดดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะแบบมีการช่วยเหลืออะไรบางอย่างได้บ้างนะคะสำหรับ Empath ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย